ศิษย์เซนมีครู Zen Master บทที่ 31 แผ่นดินจีน วัฒนธรรมจีน ลูกหลานจีนเมื่อมีความพร้อมสมบูรณ์ จึงรับช่วงภาระรับช่วงแก่นพุทธะ หัวใจพุทธะให้ดำรงอยู่ หยั่งรากลึกลงในดิน เจริญมั่นคงในแผ่นดินจีน เป็นมรดกทางปัญญาเซน ฝากไว้ในเมืองมนุษย์นี้ สหายเอ๋ย จากนี้ไปสมควรแก่เวลาที่ฉันจะเสนอข้อมูล หรือบทความเกี่ยวกับมรดกปัญญาเซน ดังนั้นจะต้องเริ่มต้นจากการดึงข้อความออกมาจากหนังสือ สูตรของเว่ยหล่าง เปรียบเสมือนหลักสูตรเซนที่ครูบาเว่ยหล่างได้ปูพื้นความรู้อันเป็นรากฐานจากความรู้เบื้องต้น จนจบหลักสูตรเป้าหมายของภูมิปัญญาเซนโดยสมบูรณ์วันนี้ขออนุญาตปรับความเข้าใจดังนี้ เนื่องจากต้นฉบับสูตรของเว่ยหล่างเป็นภาษาจีนนี้ เมื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษนั้น คนแปลคือมิสเตอร์วองมูลัม เป็นคนกวางตุ้ง ดังนั้น ชื่อคน ชื่อสำนัก และอื่นๆ จะออกเสียงกวางตุ้ง แต่เมื่อมาดูอักษรจีน จึงจะเข้าใจรู้ความหมายพอสมควร เมื่อหวนกลับมาดูสังคมไทย กรุงเทพนี้ภาษาแต้จิ๋วจะนำ เมื่อจะอ้างอิงจะสื่อมาเป็นภาษาแต้จิ๋ว และในบางครั้งจะมีการอ้างอิงเป็นภาษาจีนกลาง เป็นเพราะเหตุใดหรือ ดูช่างมั่วซั่วไปหมด ผู้อ่านอาจจะสับสน หรือทนไม่ได้เลย จึงขออภัยมาตรงนี้ ที่เป็นเช่นนี้ เป็นเพราะว่าตัวฉันเองนั้น ส.ธโนฆาภรณ์หมดปัญญาที่จะสื่อออกมาให้ชัดกระจ่างชัดไปเลย แต่ทำไม่ได้ เนื่องจากความรู้ภาษาจีนนั้นมีแค่หางเต่าหรือหางอึ่งเท่านั้นเอง แต่ด้วยความมุมานะพยายามดั้นด้นศึกษาจนเข้าใจ เนื่องจากโพธิปัญญาเซนนั้นเป็นเรื่องของจิต จิตนี้จิตเดียว ขอเพียงใจสู้เท่านั้น ด้วยกาลเวลานานมาก จึงเกิดประสบการณ์ทางจิต มีตำราอ่านเพิ่มเติมมากมายจนได้คำชี้แนะจากครูบาเซนจากหนังสือ และเข้าใจได้ระดับพื้นฐานแค่นั้นเอง จากการอ่านมากนี้ได้ข้อมูลจากตำราญี่ปุ่น จึงรู้ความจริงว่าเซนญี่ปุ่นนั้นเมื่อรับเซนจากจีน เขาจะรับเซนมาพร้อมกับลัทธิขงจื้อ เต๋าแห่งธรรมชาตินั่นเอง โพธิปัญญาของพุทธะ ความเป็นธรรมชาติแห่งเต๋า ความกตัญญูตามหน้าที่ของขงจื้อ แล้วข้อมูลทั้งหมดเมื่อจะกล่าวถึงชื่อคน สถานที่ ศัพท์ทั้งหลายนั้นเป็นอักษรจีนทั้งหมด แล้วยังแถมคำอ่านแบบญี่ปุ่นอีก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เข้าใจผ่านอักษรจีน มาช่วยไขข้อข้องใจได้ความหมายจากอักษรจีนมาช่วยได้บ้าง คำสารภาพจากใจนี้คงให้ความกระจ่างต่อผู้อ่านได้บ้างว่า เป็นความจำเป็นที่ฉันต้องสื่อบทความเกี่ยวกับเซนนี้ ทำไมจึงดูรุงรังรกตา ดูๆไปชักจะมั่ว มีหลายภาษา น่ารำคาญจริง จึงต้องขออภัยมาด้วยเหตุที่ภาษาจีนของฉันนั้น มีเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณมากค่ะ ด้วยไมตรีจิต ส.ธโนฆาภรณ์ 26 เมษายน 2562 เวลา 21:42 น.